โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ ฝนตกรินพี่น้อง แล้วก็หนาว ช่วงที่อากาศแปรปรวนนะครับ 17 ถึง 24 พฤศจิกายน หลายมื้ออยู่ครับช่วงนี้ ฝนรินฝนตก เมื่อเช้านี้ก็ฝนแฮงนะครับ ฝนแรงครับพอสมควรในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ช่วงที่จับจ่ายใช้สอยในช่วงเย็นนี้แหละ เอ้ย เบิ่งกันเลยพี่น้อง อากาศบ้านเฮานี่ ดู ดูครับอากาศ เขาเรียกว่าช่วงอากาศแปรปรวนนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำ อุณหภูมินี่ลด 2-4 องศา เมื่อวานนี้แจ้งบอกว่า 4-7 องศาเซลเซียสนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นไปตามเดิม ก็คืออุณหภูมิก็ประมาณนี้แหละนะครับ เย็นอยู่นะครับวันนี้ อากาศเย็น คลุมพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ ตอนบน โดยเฉพาะตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ในแต่ละเดือนแต่ละวันก็จะมีการแปรปรวนผันแปรอยู่เรื่อยๆ วันเดียวนี่ก็หลายๆ ส่วนนะครับ จะเป็นอุณหภูมิที่ร้อนในช่วงบ่ายนิดเดียว แต่วันนี้ไม่ได้ร้อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเย็นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้า มีฝนปรอยๆ ทั้งวัน อัปเดตบรรยากาศล่าสุด บรรยากาศที่ช่วงที่มีอากาศแปรปรวนในช่วงกลางวันนะครับ หลังจากนี้เขาบอกว่าจะมีอุณหภูมิที่ลดต่ำลง ก็คือ 4-7 องศาเซลเซียส หรือว่า 2-4 องศา ก็จะประมาณนี้แหละ อากาศก็จะหนาวเยือกเย็น อากาศเย็นแบบฉับพลันนั่นแหละ ประมาณนี้ ปกติก็จะ 1-2 องศา แต่นี่ก็ 2-4 องศาก็คงจะมีหนาว ก็พอสมควรนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพสำหรับท่านที่ไปในหลายๆ พื้นที่ครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่การใช้รถใช้ถนนหรือว่าการจราจรต่างๆ นะครับ ก็จะมีแน่นอนล่ะนะครับ ถนนลื่น แล้วก็จะมีทั้งหมอกควัน โดยเฉพาะทางอีสาน โดยเฉพาะทางเมืองเลยเรานี่จะมีหมอกหนามากเลยตอนเช้านะครับ การสัญจรหรือว่าการใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังนะช่วงเช้าๆ นะครับ อันนี้ก็ฝากไปยังทุกท่าน ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ครึ้มตลอดทั้งวัน มันก็เป็นทุกปีนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นทุกปีในช่วงรอยต่อหน้าฝนกับหน้าหนาวนี่จะเป็นทุกปี แล้วก็จะทำให้ร่างกายหรือว่าสุขภาพนั้นไม่ไหวนะครับ ก็ต้องดูแล ก็ต้องจัดการกันให้ดีนะครับ ฝากเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านนะครับ